เสียงกระซิบจากไพ่ Card Whisper สวัสดีค่ะ เสียงกระซิบจากไพ่คำทำนายสัปดาห์แรกของเดือนมกราคม ที่เราจะมาดูกันว่าในสัปดาห์นี้คุณอาจจะต้องเจอกับเรื่องอะไรบ้าง แนะนำวิธีการรับมือ โดยเฉพาะในเรื่องทางจิตใจ มาเตรียมพร้อมเริ่มต้นสัปดาห์ไปด้วยกันค่ะ วันจันทร์ ตลอดสัปดาห์นี้ คุณคือผู้เลือกที่จะทำอะไรก็ได้ตามแบบที่คุณพอใจ อำนาจการตัดสินใจจะอยู่ในมือคุณ โอกาสดีๆจะมาถึงคุณ อย่ามองข้ามแม้จะเป็นเพียงโอกาสเล็กๆ หากมันส่งผลดีต่อตัวคุณเอง ขอให้โฟกัสที่ตัวคุณเองเป็นหลัก และระมัดระวังคนที่คุณยังไม่รู้จักดีพอ หากคุณจะใจดีกับใครสักคนในสัปดาห์นี้ ขอให้เป็นตัวคุณเองก่อน วันอังคารความผิดหวังเสียใจอาจเกิดขึ้นกับคุณในสัปดาห์นี้ แต่คุณจะผ่านไปได้อย่างแน่นอน เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกำลังรู้สึกแบบนั้น ขอให้คุณหันกลับมาเพื่อดูแลหัวใจตัวเองโดยเร็ว มีตัวคุณเองเท่านั้นที่จะช่วยเหลือตัวเองได้เร็วที่สุด เตรียมแผนเยียวยาต่อสถานการณ์ที่เหมาะกับคุณไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ เช่นการเริ่มต้นจากการดูแลร่างกาย อาบน้ำให้สดชื่น ไปจนถึงวิธีการผ่อนคลายต่างๆ และการทำความเข้าใจต่อสถานการณ์นั้น ขอให้คุณรู้เอาไว้ว่า คุณมีพลังมากพอที่จะช่วยดึงตัวเองขึ้นมาจากความเสียใจ หรือสถานการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ได้เสมอ เราขอเอาใจช่วยค่ะ วันพุธเรื่องราวบทใหม่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคนใหม่ คุณผ่านหลากหลายเรื่องราวมาได้อย่างแข็งแกร่ง คุณตัดสินใจแล้วว่าฉันจะเป็นคนใหม่ คุณสามารถทำทุกอย่างที่อยากทำได้ด้วยพลังที่อยู่ในตัวคุณ รักษาระดับพลังงานดีๆนี้เอาไว้ มันจะเป็นตัวที่คอยขับเคลื่อนตัวคุณในเวอร์ชั่นใหม่ได้ดีมากๆ คุณมีความมั่นใจมากขึ้น และมันส่งผลในด้านดีแก่คุณ แต่สิ่งที่คุณจะลืมไม่ได้ ให้ถามหัวใจของคุณเองเสมอว่าคุณมีความสุขไหม หากทุกอย่างลงตัวทั้งภายในใจและภายนอก ต่างสอดคล้องเป็นไปในทิศทางเดียวกัน คุณไม่ได้รู้สึกฝืนใจอะไร ก็เดินหน้าต่ออย่างมั่นใจตามแนวทางของคุณได้เลยค่ะ วันพฤหัส สัปดาห์นี้ขอให้คุณได้ผ่อนปรนความตึงเครียด เพิ่มความยืดหยุ่นทางความคิด อุปสรรคของคุณคือความคิดของคุณเอง เป็นสิ่งที่มักจะเกิดขึ้นกับคุณอยู่เรื่อยๆ ถึงแม้ว่าองค์ประกอบรอบตัวคุณจะดีมากๆ ทั้งการงานหรือการเงิน แต่คุณก็จะรู้สึกอึดอัดกับบางอย่างเสมอ นั่นคือความคิดและความกังวลที่คุณได้สร้างขึ้น เราอยากบอกคุณว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง คุณสามารถจัดการได้ทุกเรื่องด้วยพลังแห่งความตั้งใจของคุณ ทั้งประสบการณ์และสิ่งที่คุณได้เรียนรู้มาตลอด จะเป็นตัวที่คอยช่วยคุณเสมอ ดังนั้นขอเพียงแค่คุณทำตามแผนที่คุณเตรียมไว้ ยืดหยุ่นได้เสมอ ก็ไม่มีอะไรน่าห่วงหรือกังวล เพราะคุณจะเดินทางไปถึงเป้าหมายแน่นอน วันศุกร์ สัปดาห์นี้จะเป็นไปอย่างเรียบง่าย และอาจจะดูน่าเบื่อหน่อยๆสำหรับคุณ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง เพราะคุณสามารถ balance ทุกอย่างได้อย่างดีเยี่ยม และมีวิธีฮีลใจตัวเองได้เป็นอย่างดี คุณจะผ่านทุกสถานการณ์ไปได้อย่างราบรื่น และเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับคุณคือตัวคุณเองค่ะ วันเสาร์ มีงานมากมายให้ต้องรับผิดชอบในสัปดาห์นี้ คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อย เครียด และกดดัน แต่คุณก็จะสามารถสะสางแต่ละงานไปได้เรื่อยๆ ความเหนื่อยล้าของคุณก็จะนำมาซึ่งสิ่งดีๆต่อชีวิตของคุณ สิ่งที่คุณทำจะไม่สูญเปล่า ขอให้ตั้งใจทำหน้าที่ของคุณให้ดี และหามุมเล็กๆจากการทำงานที่ทำให้คุณมีความสุข เช่น คุณอาจมีตำแหน่งสูงขึ้น ความกดดันอาจจะเพิ่มขึ้น แต่ภาระรับผิดชอบบางอย่างของคุณก็อาจจะลดลงไป หรือลองมองดูข้อดีในมุมอื่นๆ วันอาทิตย์ สัปดาห์นี้ของคุณราบรื่นและเรียบง่าย ทั้งทางด้านการทำงาน ครอบครัว และความรัก คุณได้พบเจอหรือติดต่อพูดคุยกับเพื่อนสนิทเสมอ เรียกได้ว่าคุณไม่เหงาเลย มีคนให้ได้แบ่งปันเรื่องราวตลอดสัปดาห์ พลังงานแห่งความสุขเกิดขึ้นรอบตัวคุณ ไม่ว่าจะอยู่ที่ทำงานหรือที่บ้าน คุณเองก็ชอบตัวเองในเวอร์ชันนี้มากๆ มันอุดมสมบูรณ์อย่างบอกไม่ถูกตลอดทั้งสัปดาห์ และนี่คือคำทำนายประจำสัปดาห์นี้ค่ะ ขอให้ทุกคนผ่านพ้นสัปดาห์นี้ไปได้อย่างราบรื่น แล้วพบกันใหม่วันศุกร์สุดสัปดาห์ค่ะ เสียงกระซิบจากไพ่ Card Whisper.